มาเบิ่งเพิ่นปลูกเห็ดค่ะ <laughs> ปลูกเห็ด อันปลูกเห็ด ปลูกเห็ดเฟียง หรือเห็ดฟางเนาะภาษากลาง อัน ฟางนี่ไปถอนมา จากทุ่งนา ต้องเป็นฟางเก่าแหน่จักหน่อยแม่นบ่ค่ะ ฟางสดๆบ่ได้แม่นบ่
เกี่ยวเขาออกแล้วนี่ละ
ที่เกี่ยวที่เกี่ยวข้าวออกแล้ว
ไม่ก็ได้อยู่เพราะว่าเฮาดึงบ่ได้
โอ้มันดึงยากคันเกี่ยวใหม่ๆมันดึงยาก
ก็ดึง
อืม ก็เลยรอให้มันนั่น
ไม่ไม่เฮาเกี่ยวเอาก็เกิดคือเก่าล่ะ
อืม
นี่ว่าใช่ว่าดึงง่ายขั้นโดนฟางโดน
จ้ะ บัดนี้เอามาแล้วก็เอามามาหดน้ำติบัดนี้ให้มันเปียก
จ้าให้มันชุ่ม
ให้มันชุ่ม แช่น้ำพร้อมติ
ปกติมันแช่น้ำ
แต่แช่นี่มันแช่บ่ไหวมัน
มัน
ดึงบ่ไหว
แม่นเนาะ
มันหนัก
เออ
ถึงน้ำแล้วเนี่ย
อันปกติก็แช่ว่าซั่นค่ะ มันสิได้ มันสิได้ชุ่ม มันสิได้ทั่วถึง
ชุ่มชุ่มชุ่ม
บัดนี้คันแช่แล้วมันก็หนักเด้บัดทีนี้มีแต่แรงผู้หญิงค่ะบัดนี้
บ่ได้บ่ไหว
มันก็ยกบ่ไหวบัดนี้
ต้องใส่น้ำฉีดเอา
ต้องใช้น้ำฉีดเอา อันนี้คือขั้นตอน
หิวข้าวก็เลยไปอัด มีอยู่นึงอ่ะ อือ บ่ทันหิวข้าว
ขั้นตอนขั้นตอนแรกก็ไปถอนฟาง ขั้นตอนที่สองถอนมาแล้วก็มารดน้ำให้มันชุ่ม
มันตากให้มันแห้งก่อนค่ะให้มันแห้งก่อน ฆ่าเชื้อรา ให้มันแห้งก่อน
โอ้ โอ้ขอโทษค่ะ ตากฆ่าเชื้อราก่อน แบบนี้ติ
ตากมันแห้ง
ตากแห้งแล้วเออ
ตากมันแห้ง
ตากตากฆ่าเชื้อราแบบนี้ให้มันแห้งก่อนว่าซั่น
นั่นมันซุ่มอยู่ฝนตกใส่มันซึมขึ้น
โอ้ บัดนี้ก็มาเอาน้ำมารดให้มันชุ่มบัดนี้
มาครูนั่งก่อน
อันนี้แล้วแล้ว
บัดนี้ขั้นตอนต่อไปก็
อันนี้ปลูกแล้วนี่เป็นบ่ทันคุ้ม
โอ้ เดี๋ยวอันขั้นตอนต่อไปต้องเอาอันตัวนี้ไปเฮ็ดเป็นเป็นก้อน
เป็นก้อน
เออเดี๋ยว
รอรอนี่ก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวถ้าเบิ่งขั้นตอนต่อไปบัดนี้
อุปกรณ์
หดหดให้
อุปกรณ์นี้
รดน้ำให้มันชุ่มแล้วเอาไป
มีคุณคุณขี้หัว หัวแห้งละเอียด
อืม
คุณขี้หัวแห้งละเอียด
นี่บล็อก บล็อกใส่เฟียง
อืมละบอกอะ
อนุเคราะห์โดย พ่อ
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเบิ่งขั้นตอน
คิดว่าสิล่ะ ท่านเพิ่นซื้อเบียร์กินเอิ้นได้เด้อโอ้ยมันหนา
ขั้นตอนตอนนั้น
เอื้อนมือแรงนี่นะ
เบียร์คัก
เอาเฟียงมาใส่บล็อก
ย่างมากินอยู่นี่ มือแรงนี่นะร้องเพลงพร้อม
บ่ท่านอันหนาเบียร์กับหนาเบียร์พอเด้อ